สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำเมนูไข่นกกระทาแฟนซี อันนี้ไม่ใช่ไข่จากนกกระทานะคะ แต่ว่าเป็นขนมที่ผสมแป้งกับมันเทศเข้าด้วยกัน แล้วก็นำไปทอด ผิวด้านนอกจะกรอบๆ แล้วก็เนื้อด้านในจะหนึบๆหน่อยค่ะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำน้ำใส่ซึ้งแล้วต้มให้เดือด จากนั้นค่ะนำมันที่ต้องการใช้งานมาล้างปลอกเปลือกให้เรียบร้อยนะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำลงไปนึ่ง นึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา ยี่สิบ นาที หรือจนกระทั่งสุกนิ่ม มาพูดถึงในส่วนของมันที่ใช้ค่ะ เมื่อกี้ที่นึ่งไปจะเห็นได้ว่ามีมันทั้งหมด สี่ สีเลยนะคะ อันแรกสีม่วงแน่นอนมันคือมันม่วง อันที่สองสีส้มคือมันแครอท อันที่สามที่เป็นสีขาวแบบขาวกว่าชิ้นอื่นนะคะ ก็คือมันกระต่าย ส่วนอันที่เป็นสีเหลืองนวลๆเขาเรียกว่ามันผักกาดนะคะ คือจะบอกว่าทั้งสี่สีสี่ตัวนี้ใช้ได้ทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าในการนำมาผสมแป้งอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปริมาณของเหลวที่ใส่ลงไปเล็กน้อยนะ เนื่องจากว่ามันแต่ละตัวเขามีความฉ่ำ มีปริมาณน้ำในตัวที่แตกต่างกันนะคะ อย่าว่าแต่คนละพันเลยบางทีซื้อมันมาคนละล็อตก็อาจจะยังต้องใช้ปริมาณของเหลวที่แตกต่างกันเลยค่ะ กลับมาดูมันที่เรานึ่งไว้นะคะ เมื่อครบเวลาลองเปิดฝาแล้วเอาอะไรจิ้มจิ้มดูนะ ถ้าเกิดว่ามันสุกนิ่มดีแล้วก็ยกลงจากเตาแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้ แต่ถ้ามันยังไม่สุกยังไม่นิ่มดีก็นึ่งต่อได้เลยค่ะ เมื่อมันที่นึ่งจนนิ่มดีแล้วเย็นสนิทก็นำมาบี้มาบดให้เละค่ะ อันเนี้ยสร้างภาพความเป็นจริงใช้มือบี้แบบนี้ได้เลยนะ เราจะใช้มันที่นึ่งจนกระทั่งนิ่มดีแล้ว สองร้อยห้าสิบ กรัม ใครไม่มีเครื่องชั่ง บี้บี้บดบดมันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วตวงมาหนึ่งถ้วยตวง เมื่อมันเละดีแล้วใส่แป้งมันลงไป แปดสิบห้า กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงกับ สองช้อนโต๊ะครึ่ง แป้งสาลีอเนกประสงค์ สิบห้า กรัม หรือ สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม หรือเศษ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง เพิ่มได้ลดได้ขึ้นกับความหวานของมันที่นำมาใช้ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชา นวดผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะร่วนๆเป็นทรายๆแบบนี้นะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว นำกะทิมา สี่สิบห้ามิลลิลิตร ใส่ลงไปในแป้งแล้วนวด ไม่ต้องใส่พรวดเดียวหมดก็ได้ค่ะ แบ่งใส่สักสองรอบ แป้งจะดูแล้วเริ่มเริ่มเป็นก้อนได้แบบนี้นะคะ ให้เรานำน้ำปูนใสมา ห้าถึงสิบ มิลลิลิตร ค่อยๆเทลงไปทีละนิดแล้วนวด เมื่อไหร่ที่แป้งสามารถจับตัวเป็นก้อนปั้นได้โดยที่ไม่แห้งและไม่แฉะจนเกินไปก็ให้หยุดเติมน้ำปูนใสได้เลยนะคะ ถ้าใส่ไป สิบ มิลลิลิตร แล้วแป้งยังแห้งอยู่ก็สามารถเพิ่มปริมาณน้ำปูนใสได้นะ รูปนี้คือแป้งที่ได้จากมันทั้งหมด สี่ ตัวที่นึ่งให้ดูตอนต้นคลิปนะคะ มันแต่ละตัวก็จะให้สีแป้งที่แตกต่างกัน ใช้สูตรเดียวกันได้เลยแต่อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ปรับปริมาณของเหลวเล็กน้อยตามลักษณะของมัน อ่า หลังจากผสมแป้งเรียบร้อยแล้ว นำแป้งที่นวดได้มาแบ่งแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆ ถ้าจะทำขายจริงๆ อันนี้ป้าดูจากที่เขาทำขายมานะ เขาจะเอาแป้งเนี่ยมาคลึงเป็นท่อนยาวๆ แล้วก็ใช้มือเด็ดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยำขยำให้มันพอเป็นก้อนนะคะ ไม่ได้คลึงให้กลมมาก ยังไงเดี๋ยวตอนทอดมันจะกลมเองค่ะ เนี่ยประมาณเนี้ย แป้งที่ป้าปั้นได้นะคะ แต่ละก้อนจะหนักประมาณ แปดถึงเก้า กรัม ใครไม่ถนัดขยำแป้งแบบนี้ จะแบ่งแป้งแล้วใช้ฝ่ามือคลึงให้กลมตามปกติก็ได้นะจ๊ะ ถ้าใครอยากให้แป้งมีสีสันขึ้น ก็แค่นำแป้งส่วนที่ต้องการมาเติมสีผสมอาหารลงไปตามชอบ แล้วก็ผสมแป้งกับสีให้เข้ากันแค่นั้นเองค่ะ ผสมสีได้ตามชอบเลยนะคะ อยากได้สีไหนจัดไปเต็มเหนียวเลยจ้า ถ้าอยากได้แป้งที่เป็นสองสีในชิ้นเดียวกันนะคะ ให้นำแป้งสีที่ต้องการมาคลึงเป็นท่อนยาวๆ วางประกบกันนะ เสร็จแล้วก็ใช้มือเด็ดออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็คลึงหรือขยำให้กลม แป้งหนึ่งสูตรจะสามารถทำได้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ก้อน บางคนอาจจะบอกว่าป้า สีแป้งป้าเข้มจัดมากเลย สามารถทำเป็นสีอ่อนๆ สีโทนพาสเทลได้นะคะ แต่จะบอกว่าพอทอดแล้วเนี่ย ถ้าสีอ่อนมันจะไม่ค่อยสวย นำน้ำมันพืชใส่กระทะแล้วตั้งไฟให้พอร้อน ไม่ต้องให้น้ำมันพืชร้อนจัดนะคะ ไม่อย่างนั้น แป้งมันจะไม่ค่อยพอง เมื่อน้ำมันร้อนแล้ว จับแป้งหย่อนลงไปในกระทะเลยค่ะ ในการทอดเราจะใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะ จะกลิ้งแป้งลงไปจากขอบกระทะทีละลูกแบบนี้ หรือว่าจะเอาใส่กระชอนแล้วเทลงไปก็ได้ค่ะ แต่อย่ารุนแรงมากนักนะคะ เดี๋ยวตัวขนมเนี่ยมันจะติดกัน สังเกตดูนะคะ เมื่อหย่อนแป้งลงไปเนี่ย แป้งเขาจะนิ่งๆอยู่แป๊บนึงนะ ถ้าหย่อนไปแล้วแป้งแบบฟูฟ่าขึ้นมาเลย อาจจะแปลได้ว่าน้ำมันร้อนเกินไปนะ เมื่อผิวแป้งเริ่มตึงๆนะคะ เราสามารถใช้กระชอนเนี่ยคนๆๆเขาซะหน่อยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งติดกับกระทะ ทอดทอดไปเมื่อแป้งเริ่มสุกลอยตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำมันนะคะ ให้เราทำการกดกดกดคนคนคนยียียีตัวแป้งบ่อยๆเป็นระยะระยะเลยค่ะ กดกดคนคนแรงๆได้เลยนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยกลวงมีรูตรงกลาง ขั้นตอนนี้ทั้งเมื่อยทั้งร้อนเลยล่ะค่ะ ต้องออกแรงกดเยอะพอสมควร ยืนดูเขาทำขายเขากดแรงกว่าป้าเยอะเลยนะคะ ป้าไม่ไหวจริงๆ กระชอนป้ามันค่อนข้างหนักค่ะ ได้แค่นี้แก่แล้ว ทอดทอดไปเมื่อผิวแป้งเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ อย่าให้สีเข้มมากเดี๋ยวไม่สวยนะ ก็ตักขึ้นสะบัดสะบัดให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นพักผึ่งบนตะแกรงแล้วกินได้เลยค่ะ ป้าป้ามันแต่ละตัวทอดแล้วเป็นยังไง ป้าป้าหนูไม่มีน้ำปูนใสใช้แค่กะทิได้หรือเปล่า มาดูกันค่ะ ตามลูกศรชี้เลยนะคะ จะมีมันม่วง มันกระต่าย มันแครอท แล้วก็มันผักกาด มันผักกาดจะมีสองลูกค่ะ ลูกสีฟ้าจะเป็นการใช้น้ำกะทิล้วนๆ ไม่ผสมน้ำปูนใส ลูกสีเหลืองแดงเป็นมันผักกาดเหมือนกัน แต่ว่าผสมน้ำกะทิและน้ำปูนใสตามสูตร นำขนมลงทอดตามปกติได้เลยค่ะ อย่าลืมยียีคนๆด้วยนะ อันนี้สำคัญเลย ขออนุญาตตัดภาพมาหลังจากที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยนะคะ ขนมเมื่อทอดเสร็จแล้วเขาจะต้องพองตัวแบบนี้นะคะ ถ้าเขาพองเนี่ยก็มีลุ้นค่ะว่าด้านในจะกลวง ดูอย่างฝั่งซ้ายคือก่อนทอดนะคะ ฝั่งขวาคือหลังจากทอดแล้วจะเห็นว่าขนมจะขยายตัวขึ้นมาประมาณนึงนะ มาลุ้นกันค่ะว่ามันแต่ละประเภทด้านในจะกลวงหรือเปล่า อันนี้มันกระต่ายนะคะ อ่ะ กลวงดี ร้อนนะคะ ระวังด้วย โอเค มันกระต่ายกลวงจ้า ถัดมามันแครอทกลวงเช่นกันนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ มันผักกาดที่ใช้น้ำปูนใสล้วน กลวงเช่นกัน ชิ้นถัดมาค่ะ มันม่วงอันนี้ก็กลวง ส่วนตัวนี้มันผักกาดผสมน้ำปูนใสก็กลวงนะคะ แต่ถ้าเป็นทูโทนแบบนี้จะกลวงน้อยกว่าที่เป็นสีเดียว หลังทอดแล้วป้ามานั่งสังเกตดูดีๆนะคะ พบว่ามันที่ใช้ตัวกะทิอย่างเดียวไม่ผสมน้ำปูนใสบางชิ้น เมื่อทอดแล้วอะค่ะ ผิวเขาดูสิคะ มันจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าจะบอกว่ามันที่ใช้กะทิล้วนน่ะ อร่อยมากนะ แต่ผิวบางอันก็ไม่สวย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดเพราะอะไร ถ้าไม่เน้นผิวสวยเน้นอร่อยขอบอกเลยค่ะว่า ตัวที่ใช้เป็นกะทิล้วนไม่ผสมน้ำปูนใส คือจะอร่อยกว่าตัวที่ผสมน้ำปูนใสแหละ เขาจะมันๆนัวๆมากกว่า ตัวมันที่เทสแบบใช้น้ำกะทิอย่างเดียวจะเป็นตัวมันผักกาดนะ มันตัวอื่นป้าไม่ได้เทสไว้ ขนมตัวนี้จริงๆแล้วเขามีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะ ใครเรียกว่าอะไรคอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะ ปัญหาหลักของการทำตัวเมนูนี้นะคะ ก็คือน้ำมันแพง ไม่ใช่ ปัญหาหลักนะคะ ที่จะเจอกันก็คือบางคนอาจจะทำแล้ว เอ๊ะป้าทำไมขนมเนี่ย มันไม่มีรูกลวงตรงกลาง สิ่งสำคัญก็คือในระหว่างที่ทอดนะคะ ต้องกดกดกดยียียี ต้องกดกดยียีบ่อยๆเลยค่ะ ในระหว่างที่ทอด ไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่มีรูกลวงตรงกลางนะจ๊ะ อ่ะ แล้วจากที่เทสมานะคะ อีกข้อหนึ่งที่จะส่งผลว่ามันจะกลวงมากกลวงน้อยเนี่ย มันที่ใช้มีผลเหมือนกันนะคะ จากการสังเกตด้วยตัวเองนะ ป้าว่าตัวมันม่วงกับมันแครอทเนี่ย เขาจะมีรูกลวงได้ดีกว่า ได้ง่ายกว่ามันอีกสองตัวที่เหลือค่ะ แต่ว่ามันแครอทกับมันม่วงมันเอามาผสมสีแล้วไม่สวยอะเนาะ ถ้าเกิดว่าต้องเลือกระหว่างมันผักกาดกับมันกระต่าย ป้าเลือกตัวมันผักกาดค่ะ สีเขาจะออกเหลืองนวลกว่า แต่ว่าเมื่อทอดแล้วเนี่ย มันจะมีรูกลวงง่ายกว่า อันนี้ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดตามทฤษฎีไหมนะคะ อันนี้คือเทสมาเอง แล้วก็มโนเอาเองนะ จากสิ่งที่เห็นตอนทำ อีกหนึ่งสิ่งที่ส่งผลนะคะว่าขนมมันจะกลวงหรือไม่กลวง จะบอกว่าชิ้นของขนมก็มีผลแหละ เพราะป้ารู้สึกว่าถ้าขนมยิ่งชิ้นใหญ่ การมีรูกลวงด้านในจะยิ่งง่ายขึ้นค่ะ รวมถึงความร้อนของน้ำมันก็มีผลนะคะ อันนี้คิดเองนะคะ เหมือนกับว่าพอน้ำมันมันร้อนมากอะค่ะ มันจะทำให้ผิวของตัวขนมเนี่ยมันเซ็ตตัวค่อนข้างเร็ว ทำให้เนื้อแป้งด้านในมันไม่สามารถที่ขยายตัวออกมาได้ แต่ถ้าน้ำมันร้อนน้อยเกินไปบอกเลยนะคะ ขนมก็จะอมน้ำมัน แล้วถ้าเกิดว่าใครตักขนมขึ้นมาจากน้ำมันแล้วพบว่าขนมมันเหี่ยวนะคะ อาจจะแปลได้ว่ายังทอดไม่ดีค่ะ อาจจะต้องเพิ่มเวลาที่ใช้ทอดนะ ต้องบอกว่าทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยมาจากการทดลองส่วนตัวนะคะ มันอาจจะผิดหรืออาจจะถูกอาจจะไม่ตรงกับทฤษฎีก็ได้ ยังไงลองเทสด้วยตัวเองอีกทีนะคะ ถัดมาไปดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งสูตร จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ หนึ่งสูตรทำได้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ลูก ถ้าทำได้ ห้าสิบ ลูกต้นทุนวัตถุดิบนะคะ ของขนมต่อลูกจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด สตางค์ อันนี้เฉพาะในส่วนของตัวขนมนะคะ ยังไม่รวมค่าน้ำมันที่ใช้ทอดนะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอนนะคะ คิดและคำนวณต้นทุนด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่าไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุง ค่ากล่อง ค่าจีปาถะอื่นๆ ราคาขายขายกี่บาทดีอันนี้ต้องบอกว่าไม่แน่ใจจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อเขากินนานแล้วนะคะ ยังไงลองสำรวจตลาดอีกทีนะ ก่อนตั้งราคาขาย คิดต้นทุนให้ดีด้วยไม่ใช่ดูแค่ว่าคนอื่นเขาขายเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องดูด้วยค่ะว่าต้นทุนเรามาเท่าไหร่ เราคิดให้ดีไม่อย่างนั้นเดี๋ยวขาดทุน ทอดแล้วรีบกินตอนร้อนๆนะคะ ถ้าใครจะทำขายทำไปทอดไปขายไปเนาะ ไม่ทอดทิ้งไว้นานนะ มันจะไม่อร่อย สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า